ใสสวย นี่ปลา อันนี้ปลาจริง ออกมา ออกนี่ แต้มที่สามแล้วนะ อรุณสวัสดิ์ นานาทุกท่านครับวันนี้ผมจะมา ตามหากระสูบขีดไซส์บอสนะครับใต้สะพานเหมือนเดิม สภาพหมายตอนเช้าครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากคณะติดตามชมไปด้วยกันครับผมผลงานวันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับอ่า วันนี้ผมใช้เป็น Daiwa Alpha นะครับ เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็คัน Kingdom เค โอ ทู นะครับเพิ่งซื้อปลายมาใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ โดนแล้วครับนี่ไง โดนจนมาแล้วแต้มแรกครับ กระสูบจุด ตัวไม่ใหญ่ครับวันนี้ปล่อยนะครับ วันนี้เราตามหาไซส์บอสนะครับ เป็นกระสูบจุดครับ นี่ครับแต้มแรก แต้มแรกของวันมาแล้วครับ แต่ยังไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับเราตามหาไซส์บอสนะครับวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้เราจะปล่อยไป ไป โดน โดนนะครับตัวนี้ตึง ตัวนี้ตึง ตัวนี้ตึงครับ มีไซส์หรือเปล่า ไซส์สวย หมดแล้ว โอ้ยพลุงพลัง เรียบร้อยครับ โอ้บอสมาแล้ว โดนจนได้ ไซบอส ฮู้ มาแล้วครับ บอสมาแล้ว โอ้โห หนาตึบเลยครับ เราเจอแล้วครับกระสูบบอสครับผม ตึงเปี้ยครับตัวนี้ กับกระดี่จีนนะครับ single hook นะฮะ เบ็ดตัวเดียวนะครับ ฝังเข้าไปนะครับอยู่ครับ นี่ฮะ สภาพเหยื่อ ตัวปลาครับ ตึงเปี้ยครับตัวนี้ ยอด ถ่ายรูปกันครับ ย้ายไปฝั่งนู้นกันครับ ฝั่งนี้ตี ไม่กัดเลยครับ สองแต้มเท่านั้นครับฝั่งนี้ เดี๋ยวลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงข้ามนะ โดน อู้ มันปลาหรืออะไรวะเนี่ยไม่ใช่ปลานะเนี่ย หลอนกูบ่อยจัดเลย นี่ปลา อันนี้ปลาจริง ออกมา ออกมานี่ ออกมานี่ ยังอยู่เปล่าวะ ยังอยู่ยังอยู่ ลงอีกแล้วครับแต้มสองแต้มที่สามแล้วตอนนี้ สูบขีด กระสูบขีด มานี่ก่อน เรียบร้อยครับ นี่ครับไซส์ตึงๆครับ น่าจะมี หกขีด ห้าหกขีดได้ครับตัวนี้ แต้มที่สามครับวันนี้ เกือบบอสครับแต่ไม่บอสนะ สวยๆครับ วันนี้ครับผลงานวันนี้นะฮะ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับกระดี่จากจีนนะครับตัวยี่สิบบาท นะครับตัวนี้ผมมาใส่เป็น single hook นะครับ นี่นะครับใส่เป็น single hook แล้วก็ ตัวนี้ก็ เดิมๆครับซื้อมาเดิมๆก็ใช้แบบนี้ นะครับ นี่ครับผลงานวันนี้ครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงต้องลานะนะเพียงเท่านี้ครับ ยังไงถ้าน้าชอบนะครับก็รบกวนกดติดตามนะครับกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาน้าๆไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม